ผมมีคติประจำครอบครัวเชิญครับรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องสงเสียอย่าให้เมียต้องสงรักเมียต้องรักเดียวอย่าเที่ยวไปกับใครรักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมียรักเมียอย่ากิเลาถ้าเมียเหงาเราจะเสียรักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรงรักเมียอย่าเที่ยวเด็ดจากเดืดเสร็จมีํำแดงรักเมียอย่าแยงค่อยๆ่อยแจกยาเข้าไปรักเมียต้อง พราะว่าเมียใจฝักไข่คาดหน้าเกิดกันใดจงจําไว้อย่ามีเมียแล้วเมียไม่ว่าหรอครับเมียเขียนกรตอบเลยวแม่ตอบว่าไงฟังให้ดีรักผัวต้องตามใจถึงอย่างไรก็ผัวเรารักผัวอย่างงีงเ้เง่าผัวของเราใกล้ผัวไข่ไ<อ>น้ำหอมหาม,มาใส่ถ้าวานไปผัวไม่มองเมียน้อยให้ก็หลอกแม้แต่น้อง ให้ผัวเอาเอาอัวอย่าตามติดอย่าได้คิดเหมือนอย่างเขาดูแลตอนหัวเมาล้างมกเขาแล้วพาเขานอนหัวหลับจับนอนหงายเอามือซ้ายฟ้าไม่ก่อคกูฝาซิแน่นอนแล้วจับตอนหย่อนโถไป